ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ เป็นทีมนะ เราก็กดเริ่มไปเลย อ้าวกดอะไรวะ รอไป เอาขึ้นได้มั้งโรเจอร์ ต้องรอด้วยครับ ต้องรอแป๊บ โอเคเข้าแล้วไป เข้ามาแล้วนี่เข้ามาแล้วเลย คน เข้าแล้ว นี่เพื่อน วันนี้ผมจะไม่เปิดไมค์เด้อ แล้วก็มีเพื่อนไอ้เหี้ย อ้าวมีรามพอดี เข้าเกมมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
แล้ว
สู้อย่างมีสไตล์
โดดหลังคาโรงงานเขาจะโดดหลังคาโรงงาน
เพื่อนบอกโดดหลังคาโรงงานเลย แต่ทำไมเพื่อนเราโดดนี่ โดดนี่เฉยเลย โอ้ ไม่ไหวเลย
โดดเลยโดดเลย
เพื่อนเราโดดลงไฟฟ้าเลย
เลย เลยแล้ว
อีกแป๊บคนเยอะไม่เอาไม่บอกตอนต้นเกมเด้อเดี๋ยวแรงตก ต้องไปบอกตอนท้ายเกม บอกตอนต้นเกมเดี๋ยวมันจะลบเยอะเลย บอกตอนต้นเกมไปบอกท้ายเกมดีกว่า ว่าเหลือสเปกหลักเดียวเดี๋ยวค่อยบวกไปเลย
ระวังโดนต่อยนะ
ถ้าได้ ที่หนึ่งก็กดไลค์ให้ด้วย
เอาบอกงี้ระวังโดนต่อย
ทำว่าหลังคาโรงงานแตกหนึ่งละทีนี้
ไม่
นี่เด้อ นี้เรามาลงที่นี่กัน
โดน สองไม่ไหวอ่ะ ไปแล้ว
พาสลิงมาเด้ออุ้ยแหลก
เราหาที่ชุบชีวิตให้
มี UMP ก็จะนะ
ตัวที่
อุ้ยมีคนว่ะมีคนทุกคนมีคน
ล้ม
พาร์ทหน้าก็เอาแหละ คนมายิงคนตายอ่ะ โอ้ยมีปืนก็ดีแล้ว
ได้ไอโวมา
เราได้ไอวอร์ดแล้วนะ
ลูกเดียว
อุ้ยมีไอ้นี่แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยตัวไม่ดี
นี่เด้อเรายังไม่มีไอ้วอ
อีเวนไอ้เหี้ยเจอคน
ดูเหมือนว่าเราต้องถอยไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเราเด็กเบอร์สองไม่ได้ไม่ไหวอ่ะบอกเลยไม่ไหวแน่เลย ไม่ไหวแน่เลยเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนเด้อ ที่นี่ก็มีคนเราไม่จัดการคน ว่าเราจะพยายามไม่บวกต้นเกมเด้อเราจะพยายาม บวกท้ายเกมเอา ตรงนี้เอ้ยมีคนชุบกันมีคนชุบมีคนชุบ มีชุบเสร็จแล้วว่ะ
เขาเลิกเล่นเขาเลิกเล่นแล้ว
โอ้มันชุบเสร็จแล้วเราไปไม่ทันเราไปไม่ทันก่อนจะทีด้วยเพื่อน
เขาจะออกแล้ว มันเป็น
เราเพิ่งมาเพื่อนอ้าวเบอร์สามออกแล้วทุกคนเบอร์สามออก เบอร์สามออกแล้วโหไม่นะเพื่อน เว้ยเพื่อนออกไปทำไมวะ เบอร์สองระวังเด้อเดี๋ยวเราไปช่วย เดี๋ยวผสมซองแป๊บ วันนี้เราจะมาเล่นพวก ซองขวงกัน นี้ คือ ว่าได้3 เหรียญเลย เรียกซองควงดีกว่า เครื่องแหลกมากเลย จบแป๊บเด้อ คือมันแหลก โอเคก็หายแล้วไปกันเลย แดกกัน โอเคอยู่นี่ โอเคต้องมาแล้ว มีโกสามแล้วแต่เรายังไม่มีหมวกสามเลย อุ้ย นี่แต่เรายังไม่เล่น วันนี้เราจะไป แต่ร่างกันเบอร์สองไม่กลัวตายเลยคนนั้น ห้ามใจว่าสีแดง นี่ เอวก่อน หาเพื่อนเด้อ เพื่อนเรามียามั้ยนั่นน่ะ เราจะไปเขตนั่นแล้ว มาสกิดเราเด้อทุกคน ไปแล้วก็เล่นกันตึงๆยาวๆ เล่นตึงๆยาวๆ ตึงไปตึงตึงตึงชาติ อุ้ย อุ้ย คนเด้อ อุ้ยยิงไม่โดนนะสิยิงไม่โดนนะสิหนีก่อนแล้วจ้า หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่น เราไม่เล่นเพื่อนเราไม่เล่น เราจะต้องไปหาเพื่อนก่อนให้ได้ ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยก็จะดีเลยเพราะเราอยู่กลางแมป ตอนนี้เราอยู่กลางเกม นู่นนู่นขอยิง นู่นนู่นขออยู่นู่นกัน อยู่นู่น เราไปช่วยเพื่อน ตรงพี่ไม้สักที แล้วนาฬิกาไม่เอามันอยู่ใกล้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะวิ่งมายิงทัน ไปชุบเขตบิมาสกิ เขตบิมาสกิ ดีกว่า เพื่อนไป เชื่อชุบเลย ไอ RUXK2 เนี่ยชุบที่เพื่อนชุบเลย เราวิ่งมาแล้วเด้อเราวิ่งมาแล้วเด้อเด้อ วันนี้ โอเคเรายังไม่ออนถ้าโอเคเราออนเดี๋ยวเราพามาถ่ายคลิปด้วย โอเคไม่ได้ออนเด้อ ขอโทษที โอเคไม่ได้นอนโอเคยังไม่ได้นอนด้วย มีคนว่าทุกคนมีคนมีคน มันจิ๋วคงไม่เป็นไร สวย สาย ถ้าโอเคเลย แต่หมดตี้เด้อทุกคน ไหม เฮ้ยเพื่อน เราต้องวิ่งไปชุบคนหนึ่งอะ แล้ว เราตายโอ้ เฮ้ยมันเล่นเป็นตีเลยนี่หว่าโอ้ตายเลย ไม่รู้จะได้ที่เท่าไหร่จะตกน้ำมันบอกไม่รู้เลย ถ้าก็เจตกดิ เกียดไต เอาบวกมาสามไม่เป็นไร โอ้ เออ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้2 คิวเพียงในต้นเกม ก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เด้อ ก็บ๊ายบาย